สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดสาลวันโดยครูโชคมณียาพรมนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือเรื่องคำที่มีไม้ทัณฑฆาตในส่วนไม้ทัณฑฆาตคืออะไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ หนังสือที่เราใช้เรียนกันวันนี้นะคะก็คือหนังสือภาษาพาทีในบทที่ 4 เรื่องภูมิใจมรดกโลกนะคะ ในส่วนมาตรฐานการเรียนรู้แล้วก็ตัวชี้วัดชั้นปีมีดังนี้นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าเรียนเนื้อหานะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีในหน้าที่ 67 เพื่อประกอบการเรียนการสอนนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะ ตัวการันคืออะไร ตัวการันนะคะก็คือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนั่นเองนะคะ ก็คือจะกำกับอยู่บนพยัญชนะเพื่อแสดงให้รู้ว่าไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวอย่างของคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับ เดี๋ยวเราจะอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เจดี เดียดฉัน ประจักษ์ ประดิษฐ์ พระองค์ พิทักษ์ พระอาทิตย์ มัคคุเทศก์ รถยนต์ เล่ห์กล วันเสาร์ สวดมนต์ อนง ประชาราษฎร์ ประวัติศาสตร์ พระจันทร์ พระลักษณ์ พระลักษณ์ ภาพยนตร์ ไม้จันทร์ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะ ที่ครูนำมาให้พวกเราได้ดู เดี๋ยวนักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะคำที่มีการันเราจะไม่ออกเสียงนะคะ การันหรือเรียกอีกอย่างว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ ใช้วางบนพยัญชนะที่ไม่ต้องการออกเสียง ซึ่งวางไว้บนพยัญชนะซึ่งอยู่ท้ายประโยค หรือบางคำมีพยัญชนะที่ไม่ใช่ตัวสะกดอยู่ข้างหน้านะคะ พยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นเช่นกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า ชอล์ก สาร ใบเฟิร์น คอนเสิร์ต ฟิล์ม กอล์ฟ เสิร์ฟ แบบฟอร์ม คำเหล่านี้นะคะไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับนะคะ แม้ว่าพยัญชนะตัวนั้นจะไม่ได้อยู่ท้ายพยางค์นั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตให้ดีๆนะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ชลาสิน เผ่าพันธุ์ ศักดิ์ศรี อิทธิฤทธิ์ คำเหล่านี้นะคะไม่ออกเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับนะคะ แม้ว่าพยัญชนะตัวนั้นนะคะจะมีสระผสมอยู่นั่นเองค่ะ เราจะไม่ออกเสียงตัวที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะ ให้นักเรียนจำหลักการไว้ให้ดีๆนะคะ มอบหมายงานนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 43 ถึง 44 นะคะ หากไม่เข้าใจตรงไหนให้กลับไปทบทวนกับเนื้อหานะคะ ครูเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ สรุปผลการเรียนรู้นะคะ ตัวการันต์ก็คือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะ อยู่บนพยัญชนะ เพื่อจะแสดงให้รู้ว่าเราไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนั่นเองนะคะ หลักการก็มีตามที่ครูได้อธิบายไปในเบื้องต้นในคลิปวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มพูนให้กับตนเองนะคะ การเรียนการสอนก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากไม่เข้าใจตรงไหนขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนกับเนื้อหาและก็อ่านหนังสือให้มากๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ